ถ้าวัดกันที่เงิน กูไม่มี แต่ถ้าวัดกันที่หนี้ กูยืนหนึ่งนะ <laughs> มึงว่าสัตว์อะไร ตายแล้วไม่เน่า ตัวอะไรวะ
ตายแล้วไม่เน่า
ผึ้งไง ผึ้งตาย <laughs> ใครมันเป็นคนคิดวะ ว่าเดือนหนึ่งต้องมี 30 วัน 15 วันไม่ได้เหรอ เงินมันไม่พอใช้ถึง 30 วันไง ไปคิดใหม่ <laughs> แหม ซื้อรถคันละล้าน 2 ล้าน ทำเป็นมาคุยทับกัน กูนะเซ็นเหล้ากินทีละ 4-5 ล้าน กูยังไม่คุยเลย คนอื่นอาจจะหุ่นผอมเพรียว เอวเอส ส่วนกูมีแต่เอวเคล็ดและปวดหลังมากกว่า เราไม่ต้องห่วงว่าตอนแก่ใครจะเลี้ยงเรา อยู่ให้ถึงแก่เหมือนกูก่อนนะ ปากดีขนาดนี้ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล แต่อยู่ที่ไหนกูไม่รู้ ส่วนกูอยู่ตรงนี้ มาหาหน่อย <laughs>
ในชีวิตมึงเคยมีความเครียดไหมเพื่อน
กูไม่เคยมีความเครียดเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะกูคือตัวปัญหา คนอื่นจะเครียดเพราะกูมากกว่า <laughs> เขาบอกว่าผู้หญิงจะสวยตอนโสด ตอนนี้กูโสดแล้ว เมื่อไหร่จะสวย <laughs> เมื่อวานไปหาหมอมาเป็นไงบ้างวะ หมอบอกว่าอาการปกติแล้ว แต่ต้องงดของทอดห้าอย่าง
คืออะไร
มีแหสะพาน ผ้าบังสุกุล ผ้าป่า แล้วก็กฐินว่ะ <laughs> ให้กูรอ รอแล้วได้อะไร กูรอใครไม่ได้หรอก <laughs> ขนาดร้องเพลงกูยังไม่รอจังหวะเลย <laughs> ใจเธอก็เหมือนหมูสามชั้น มีแต่มันไม่มีเรา <laughs> ผัวที่โอนเงินให้เมียในวันเงินเดือนออก คือผัวที่แสดงออกทางความรักได้อย่างชัดเจน เกิดเป็นคนไม่พ้นคำนินทา เกิดชาติหมานินทาได้ทุกคน อยากเกิดเป็นหมาหรือเป็นคนมึงเลือกเอา